ในสถานการณ์ที่เราอยู่ในป่าเนี่ยหากเราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยแล้ว เราเกิดแผลผุพองตามร่างกาย แล้วเราเนี่ยไม่สามารถมีใบสับเสือมาช่วยบรรเทาเราได้ เรายังมีอีกวิธีการต่อไปที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยหายจากอาการเจ็บปวดได้ แล้วมันจะไปยากตรงไหนกับแค่การหาสมุนไพรเนี่ยมาดูตากล้อง หากเราเนี่ยกลัวว่าเวลาเรานอนไปเนี่ยมดแดงจะกัด ให้เราใช้วิธีการนี้มาดูกัน เห็นอะไรไหมดูเลยดูมา อันนี้คือถ่าน ตาดูหูฟังเวลาสอนเนี่ย อันนี้คือถ่าน ให้เราเนี่ยใช้วิธีการใช้ถ่านฝนไปที่ก้อนหิน เห็นไหมฝนไปเลยฝนให้มันเป็นฝุ่นฝนให้มันเป็นฝุ่น แล้วเราเนี่ยก็เอาถ่านเนี่ยมาทาตามร่างกายเราเอามาโปะโปะโปะเอามาโปะโปะโปะแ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 ปะเวลามันโดนแมลงสัตว์กัดต่อยแล้วเนี่ย มันจะไม่รู้สึกเจ็บ เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าจะสาธิตให้ดู ขยับเข้ามานะ ในกรณีที่มดแดงเนี่ยมันกัดเรานะถ้าไม่อยากให้มดแดงมันกัดเราเจ็บเนี่ยเราก็เอาถ่านเนี่ยมาโปะตามร่างกาย มาดูเห็นไหมอันนี้คือมดแดงโรยเข้าไปเลยเห็นไหม มันจะไม่รู้สึกเจ็บนะ มันจะไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะถ้าทุกคนคิดว่าวิธีการนี้มันสามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้คอมเมนต์มา และถ้าใครไม่เชื่อว่าวิธีการนี้มันไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ก็คอมเมนต์มามาบอกหัวหน้าเผ่าเห็นไหมหัวหน้าเผ่าเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยเกี่ยวกับไอ้ที่มดแดงเนี่ยมันกัดเราอยู่เนี่ยเห็นไหมเป็นไง ตาดูหูฟังสมองคิดตามนี่ สุดท้ายนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหมถ้าไม่มีเชิญแยก